อยากมีร้านค้าเหมือน 7-11 อะทำได้ปะ ครูเชื่อว่าหลายๆคนอะเป็นลูกค้าของเซเว่นใช่ปะครูก็เป็นคนหนึ่งเพราะว่ามันสะดวกค่ะมันอยู่ใกล้บ้าน จะบอกว่าคุณก็ทำได้ อันแรกเลยสิ่งที่คุณต้องมีก็คือร้านค้า คุณก็เปิดร้านค้าออนไลน์ไง ตอนนี้คุณมีร้านค้าออนไลน์ได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok หรือแม้แต่ใน LINE อันที่สองคุณจะต้องมีฐานลูกค้าเซเว่นเขาก็มีฐานลูกค้าของเขา เราก็สามารถมีฐานลูกค้าของเราได้ และเราสามารถเก็บฐานลูกค้าของเราอะไว้ในมือของเรา เราจะ broadcast ไปหาลูกค้าเรากี่ครั้งก็ได้ เราจะส่งโปรโมชั่นไปหาลูกค้าเราตอนไหนก็ได้ ขึ้นอยู่กับแผนการตลาดของเรา อันที่ 3 คือ เราจะต้องมีสินค้า ถ้าคุณมีสินค้าดีๆ สินค้าเจ๋งๆ มาตอบโจทย์มาช่วยแก้ปัญหาให้ลูกค้า ก็เหมือนกับเซเว่นที่เขามีสินค้าหลากหลาย มีสินค้าหลายแบบให้ลูกค้าเหมือนกัน เราก็สามารถสรรหาสินค้าของเรามาตอบโจทย์ลูกค้าได้เหมือนกัน อันที่ 4 อันสุดท้ายก็คือระบบ เพื่อนๆอาจจะคิดว่า เฮ้ย เราตัวคนเดียวเนี่ย เราจะไปหาระบบแบบไหนที่จะมาจัดการแบบนั้นได้ คนเข้าเซเว่นเราเดินเดินไปเลือกสินค้าปุ๊บ เอาไปวางที่เคาน์เตอร์ เขาคิดเงินปุ๊บปุ๊บปุ๊บจ่ายเงินเอาของกลับบ้าน มีไหมระบบแบบนี้ จะบอกว่าใน Line Official Account มีให้คุณ ลูกค้าสามารถเข้ามาที่ร้านของคุณเลือกสินค้าจะเอากี่รายการรวมเงินให้คุณ ลูกค้าโอนเงิน แนบสลิป เรายืนยันการรับเงินแล้วก็ส่งสินค้ามันง่ายขนาดนั้น เพราะฉะนั้นคุณอยากจะมีร้านเหมือน 7-11 มันไม่ใช่แค่ความฝันนะคะ คุณทำได้ บางคนอาจจะงงๆ เฮ้ย มันมีระบบแบบนี้ด้วยเหรอ แต่ถ้าหากว่าคุณสนใจแล้วก็อยากจะปรึกษาสามารถทักมาที่ Line @vanda นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ